ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราทำงานในชุมชนเนี่ยเราเน้นการสร้างระบบที่จะทำให้ทุกฝ่ายทุกทรัพยากรมาช่วยกันทำให้ชุมชนมันน่าอยู่ แต่เราก็พบว่ามันต้องมีพลังอีกอันหนึ่งคือพลังผู้นำต้นแบบ ผู้นำต้นแบบเนี่ยหนึ่งต้องมีความกล้าหาญ ต้องมีคุณธรรม ต้องมีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างไปในทางบวกให้กับสมาชิกในชุมชน
หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านการจัดการสุขภาวะชุมชน จึงมุ่งพัฒนาพลังผู้นำต้นแบบที่เข้มแข็ง สามารถนำพาชุมชนไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขและพึ่งตนได้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย การอบรมจัดขึ้นที่สถาบันฝึกอบรมผู้นำบนพื้นที่แห้งแล้งใต้เงื้อมเงาฝนที่มีชุมชนเล็กๆทำเกษตรพึ่งตนบนฐานคิดของเศรษฐกิจพอเพียง ห้าวัน สี่คืน คือเวลาของการเรียนรู้ร่วมกันอย่างเข้มข้นของผู้นำชุมชนท้องถิ่นและคนทำงานพัฒนาหลากหลายภารกิจในเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่จากทุกภูมิภาคของประเทศ
ชีวิตคนเนี่ยมันไม่นาน
เริ่มจากคำถามใหญ่ที่วิทยากรชวนคิดว่าเราเกิดมาทำไม เป้าหมายของชีวิตคืออะไร ผ่านการคิดใคร่ครวญภายในตน สู่การคิดร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำความรู้จักตนเองเพิ่มขึ้น วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง แล้วร่วมกันคิดหาแนวทางปรับปรุงพัฒนาตนเอง
ไม่เห็นแก่พวกพ้องมากจนเกินไป
ขณะนี้ท่านเป็นห่วงใครในบ้านมากที่สุดเพราะอะไร
วิทยากรพาทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ทั้งสุขและทุกข์ วิกฤต จุดเปลี่ยน ความใฝ่ฝันและความภาคภูมิใจ ผลัดกันเล่า ผลัดกันรับฟังด้วยหัวใจของเพื่อนมิตร
คนนะ เมืองไทยไม่เจริญผมให้มัน
ใจที่คลี่ออกในบรรยากาศอบอุ่นผ่อนคลาย พร้อมกับความเข้าใจในตนเอง คือสภาวะที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง การบรรยายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่ง การเรียนรู้ส่วนใหญ่เน้นการลงไปสัมผัสจากประสบการณ์ตรงและการลงมือปฏิบัติ กิจวัตรประจำวันล้วนสอดแทรกคุณธรรมและบทเรียนใหม่ๆไว้อย่างแยบคาย แม้แต่การกินอาหารมังสวิรัติก็ทำให้หลายคนสัมผัสได้ทั้งมิติสุขภาพและมิติทางปัญญา หลังอาหารทุกมื้อต้องล้างจานเอง ด้วยระบบที่จัดเตรียมไว้พร้อมทุกขั้นตอนการปฏิบัติชัดเจนทำให้เรื่องเล็กๆอย่างการล้างจานกลายเป็นบทเรียนรู้เรื่องการจัดการเชิงระบบที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคุ้นชินของทุกคนได้อย่างง่ายๆนอกเหนือจากช่วยบ่มเพาะจิตสำนึกในการพึ่งตน
ระบบทุกระบบทุกย่างก้าวที่เข้ามาที่นี่มันคือการเรียนรู้หมดและเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้หมดเลย
ผมประทับใจทุกอย่าง กระบวนการระบบวิถีชีวิตตรงนี้ผมประทับใจ เรียบง่ายธรรมชาติ
ผมเองเนี่ยไม่เคยมานั่งอบรมตีห้าครึ่งนั่นก็ทำให้เรียนรู้ว่า ทุกเวลาทุกสถานที่ทุกสถานการณ์เราสามารถสร้างการเรียนรู้
การปลูกจิตสำนึกในการพึ่งตนและการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมได้ถูกเน้นย้ำผ่านกิจกรรมพอดีพอใจพอใช้พอเพียงโดยใช้โจทย์ปัญหาของชุมชนมาเป็นตัวตั้ง นี่คือฐานการเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะซึ่งมีตัวอย่างการคัดแยกขยะแห้งออกเป็น ยี่สิบสี่ ประเภท และปฏิบัติการเปลี่ยนขยะเปียกจำพวกเศษอาหารใบไม้ใบหญ้าให้กลายเป็นปุ๋ยหมักบำรุงดินอย่างง่ายๆและได้ผลเร็วเพื่อใช้ปลูกพืชอาหารในระบบเกษตรอินทรีย์ต่อไป เริ่มจากการเตรียมแปลงผู้นำจะช่วยกันขุดดินกว้างหนึ่งเมตรลึกหนึ่งศอกปูก้นหลุมด้วยใบไม้แห้งเศษหญ้าวัชพืชและเศษอาหารที่เหลือจากก้นครัวรดน้ำจุลินทรีย์หรือน้ำเปล่าก่อนจะเอาดินกลบเอาฟางคลุมให้ทั่วหมักทิ้งไว้ สิบห้า วันก็จะได้ดินอุดมพร้อมปลูกโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆทั้งการแยกขยะการทำปุ๋ยหมักและการทำเกษตรอินทรีย์คือสัมมาชีพกู้ชาติกู้ชุมชนที่ทุกครัวเรือนทุกชุมชนสามารถลงมือทำได้ทันทีโดยแทบไม่ต้องใช้เงินขณะเดียวกันยังช่วยฟื้นฟูสุขภาพคนสุขภาพชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่กำลังวิกฤตไปทั่ว
ชุมชนพึ่งตัวเองปกติเคยได้ยินมันเป็นแต่แนวคิดพอมาที่นี่ได้พึ่งตัวเองจริงๆเราได้เรียนรู้อะไรจริงๆเยอะมาก
ตอนนี้หนูอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะทดลองกินมัง ถ้าทำได้ก็จะทำตลอดไปเลยค่ะ
ขยะที่จริงแล้วมันเป็นทรัพย์สิน มันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดอีก
อยากจะให้ชุมชนของตัวเองนะคะแยกขยะกันเอง
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากแล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลาที่เราต้องกินต้องอยู่ต้องดำรงชีวิตเราเห็นใบไม้ต้นไม้ขยะต่างๆเราเห็นแนวทางปฏิบัติสามารถนำสิ่งนี้เนี่ยไปใช้ในพื้นที่ได้
เมื่อตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่ทำ กิจกรรมอาสาทำความดีวันนี้จึงเต็มไปด้วยพลังและความสุข ผู้นำต่างช่วยกันลงแรงเก็บกวาดใบไม้แห้งในป่าและรอบๆชุมชนนำไปรวบรวมไว้ที่คลังปุ๋ยใบไม้ เพราะทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่กองขยะใบไม้แห้ง หากแต่คือทรัพย์สินมีค่าของชุมชน ขณะที่โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคและการใช้ชีวิตกลายเป็นปัญหาใหญ่ของระบบสาธารณสุข ประเทศต้องใช้งบมหาศาลในการรักษา ครอบครัวชุมชนต้องแบกรับภาระในการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังที่เพิ่มสูงขึ้น ชุมชนจะรับมือกับปัญหานี้อย่างไร อาหารคือยา เป็นคำตอบใกล้ตัวที่ทุกคนทุกชุมชนสามารถดูแลตนเองได้บนฐานทุนทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ สี่ฐานเรียนรู้เรื่องอาหาร ทั้งเรื่องข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ เมนูหลากหลายจากสมุนไพร พืชผักพื้นบ้านและผลไม้ต่างๆ นำพาผู้นำไปสัมผัสทั้งคุณค่าและรสชาติที่ลงมือทำได้ด้วยตัวเอง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อะไรครับสุดยอด
พริกไหมพริกว่ะพริกว่ะ อีก พริก
หมอที่ดีที่สุดคือมาจากตัวเองเนี่ยเพิ่งเพิ่งรู้จักที่นี่ครับต้อง ต้องทำตัวเองก่อน ถึงจะไปหาหมอต้องพึ่งตัวเองก่อนนะครับ
การพึ่งตนเองด้านสุขภาพด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ยังรวมถึงการดูแลร่างกายจิตใจด้วยสปาธรรมชาติแบบบ้านๆ ทั้งการดื่มน้ำสมุนไพร การแช่เท้า พอกหน้าที่ช่วยเติมพลังชีวิต เติมความสดชื่นคืนสู่ร่างกายที่กรำงานหนักมานาน
มารู้ความจริงในการใช้ชีวิตในการครองชีพว่าจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องใช้เงินเป็นหลักหมื่นหลักแสน กับเรามีวิถีชีวิตพอเพียงมีอาหารอยู่รอบบ้านของเรา
ผมคิดว่าเอาไปทำได้เลยไปทำกับตัวเรา นะครับกับบ้านเรา
เมื่อก่อนเราอาจจะพูดแบบไปตามทฤษฎีตามหลักวิชาการแต่จริงๆเราไม่ได้ทำเลยกับชาวบ้าน นับแต่นี้คงจะต้องทำแบบอย่างหนักเลยเพื่อให้มันอยู่ในกระแสเลือดเรา เพราะเราจะได้ไปสื่อสารแล้วก็ไปตอบคำถามเขาได้อย่างชัดเจนขึ้นพัฒนาใครก็แล้วแต่เราต้องพัฒนาตัวเองก่อน
ต้องกลับสมองตัวเองลองคิดในแง่ร้าย
การเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้นำยังรวมถึงทักษะที่จำเป็นในหลายๆด้านเช่นทักษะการคิดวิเคราะห์ เทคนิคการประชุมอย่างสร้างสรรค์
พิเศษ
กรุณาลุกด้วยนะครับ
หรือทักษะการสื่อสารโดยใช้สัมมาวาจาโดยการแสดงบทบาทสมมุติสะท้อนการใช้คำพูดในสถานการณ์ต่างๆซึ่งจะช่วยทำให้ผู้นำเกิดความตระหนักว่าด้วยคำพูดเราสามารถสร้างได้ทั้งความขัดแย้งและสันติสุข
ขอความกรุณาท่าน
ไอ้น้องจะนอนในตู้โทรศัพท์เลยนะ
นอกจากการอุทิศตนเพื่อส่วนรวมซื่อตรงโปร่งใสมีวินัยรับผิดชอบมีความยุติธรรมแล้วผู้นำยังต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นสู่เป้าหมายอย่างไม่ย่อท้อ ยอดเขาคือบทพิสูจน์ตนเองอีกขั้น หอบพลังใจเดินขึ้นที่สูงค้นหามงคลชีวิต เหนื่อยแต่ไม่ท้อเพราะมีเพื่อนเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันเหมือนกับการทำงานยากงานใหญ่ต้องอาศัยเพื่อนมิตรร่วมอุดมการณ์ทีมงานและเครือข่ายเป็นแรงส่งหนุนนำให้ไปบรรลุเป้าหมายใหญ่ร่วมกัน ในที่สุดทุกคนก็ขึ้นถึงยอดสูงสุด
โรงเรียนผู้นำให้อะไรให้กับเราปลุกจิตสำนึกให้เราไปสร้างชุมชน
เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จัก ครอบครัวของเรารู้จักชุมชนของเรามากขึ้น
มีความสุขด้วยสุขทั้งกายทั้งใจ
คุณธรรมนำมิตรสุดยอดเลยครับ เปิดใจรับเปิดใจกว้าง
เปลี่ยนมากที่สุดคือเปลี่ยนฐานคิดแล้วก็แนวทางการดำเนินงานของผมมากกว่าจะรู้วิธีการลำดับฐานความคิดฐานความรู้ของเรามากขึ้นเอาไปปรับใช้กับการจัดการเครือข่ายของเราได้มากขึ้น
เรานำความรู้ที่ได้ไปสร้างองค์ความรู้ต่อให้คนไปขยายผลต่อไปเรื่อยๆ
คือที่ผมประทับใจ นั่นก็คือผมได้รู้ซึ้งว่าการเป็นผู้นำ สำคัญที่สุดนั่นก็คือจิตสำนึกในการเป็นผู้นำ
คือกระบวนการฝึกอบรมที่หลอมรวมผู้นำชุมชนท้องถิ่นกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนมาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อเติมพลังชีวิตเสริมฐานคิดสร้างความเข้าใจเพิ่มพูนทักษะและศักยภาพในฐานะผู้นำการขับเคลื่อนชุมชนไปสู่สุขภาวะท่ามกลางความท้าทายนานับประการเพื่อที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยการเปลี่ยนแปลงตนเองเข้มแข็งจากภายในและเปี่ยมพลังใจที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่นชุมชน
ฐานของบ้านเมืองคืออยู่ที่ฐานล่างนะครับคือประชาชนอยู่ที่ชุมชนเราอยากเห็นคนเปลี่ยนวิธีคิด จากการพึ่งพาคนอื่นมาสู่การจัดการจาก ตัวเองไปก่อนอย่างที่ในหลวงท่านพระราชทานแนวคิดว่าระเบิดจากภายใน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วแต่ละคนสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองชุมชนเข้มแข็งผมว่าบ้านเมืองเข้มแข็งแน่นอน